สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะครับเรียกได้ว่าเข้าสู่กลางปีแล้วของปี 2566 นะครับเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเชื่อว่าก็มีหลายคนที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นแล้วนะครับปี 2566 เนี่ยนะเนื่องจากมีอิทธิพลของดาวใหญ่ถึง 3 ดวงนะตั้งแต่ต้นปีมีดาวมฤตยูนะครับย้ายราศีกันตั้งแต่ 8 มีนา มีดาวพระเสาร์ย้ายราศีแล้วก็มีดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับแล้วได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยฉะนั้นหลายคนเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วชีวิตดีขึ้นแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ได้มาคุยกับอาจารย์เนี่ยบอกว่า ชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลยตรงนี้มันก็ขึ้นกับเรียกว่าบุญวาสนาของตัวเองกำลังบุญกำลังบารมีของตัวเองนะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนหรือใครจะมาตรวจดวงชะตาประจำปีนะครับครึ่งปีหลังเรียกว่าเป็นการปรับแก้นะครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยเราตรวจดวงชะตาไปแล้ว6 เดือนเนี่ย ดวงมันเปลี่ยนได้นะเราไปทำอะไรเราไปสร้างกรรมเพิ่มไหมเราไปทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็มาตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังกันได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อกันมาที่ LINE @OpenDown หรือโทรกันมาที่ 0863366390 นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับถือว่า มีข่าวดีนะครับให้ทุกคนได้สบายใจเนื่องจากมีดาวศุภเคราะห์นะคำว่าดาวศุภเคราะห์นั่นหมายถึงดาวที่ส่งผลถึงความดีความสุขนะความเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่าดาวศุภเคราะห์เหล่านี้นะครับได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยมีบทกลทางโหราศาสตร์ให้ไว้เลยนะครับบอกว่าราชาโชคโดดเด่นโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า อำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเรียกว่าขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยดาวที่เป็นราชาโชคนะครับมีดาวพระอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตเลยนะได้ตำแหน่งราชาโชคตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาเป็นต้นไปนะดาวดวงที่ 2 คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยยันปลายเดือนเลยเป็นราชาโชคแล้วดวงที่ 3 คือดาวพฤหัสเรียกว่าเป็นประธานศุภเคราะห์ก็เป็นราชาโชคอยู่แล้วอีกนะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยนะถือเป็นดาวครูนะเป็นดาวครูบาอาจารย์ประสิทธิความมงคลทั้งหลายที่อาจารย์ได้ทำพิธีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 6นะพฤษภาคม 2566 อันนี้ก็เป็นการทำพิธีประสิทธิกำลังครูบาอาจารย์นะซึ่งหลายคนก็ได้มาเข้าพิธีรู้สึกถึงกำลังครูบาอาจารย์นะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของบรมครู แล้วเป็นตำแหน่งราชาโชคในรอบ 12 ปี ปีนี้เนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าให้บูชาครูฤาษีนะปู่ฤาษีพรหมนารอดที่ทุกคนได้มาเข้าร่วมพิธีก็ได้รับพลังพิเศษไปนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็มีไม้ครูนะเป็นไม้ครูที่พุทธาภิเษกปลุกเสกในฤกษ์พิเศษด้วยนะครับเป็นไม้ครูที่สร้างจากพญางิ้วดำเลยนะซึ่งอาจารย์สร้างไม้ครูหลักของตัวเองเพื่อใช้ในพิธีแล้วก็นำไม้เศษย่อยเนี่ยนะครับมาสร้างไม้ครูเล็กนะองค์เล็กเนี่ยสำหรับอาราธนาพกติดตัวตรงนี้นะจัดสร้างแค่66องค์นะใครสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับไม่งั้นช้าหมดแน่นอน
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณ ไม้ครูพญางิ้วดำพุทธคมเข้มขลังนานับประการ อาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยม มีอำนาจวาสนาบารมี ปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ มีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟ ป้องกันเหตุร้ายนานับประการ ป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตรา ปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณ ในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวา ในเกณฑ์จันคุรุสุริยา เสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำ จัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครู กำลังครูประสิทธิ สมปรารถนา มีโชคลาภ โภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ ไลน์ @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
และใครที่อยากจะสร้างบุญกุศลนะครับ ส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาของตัวเองอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับในครั้งนี้เป็นครั้งที่109แล้วนะอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีมาตลอดเลยนะครับเข้าสู่ปีที่4แล้วก็จะมีโครงการอย่างเงี้ยพาทุกคนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีในครั้งนี้ครั้งที่109เนี่ยนะครับ เป็นโครงการบวชในพรรษานี้นะใครที่สนใจอยากจะบวชจะบวชด้วยตัวเองหรือมีญาติพี่น้องคนรู้จักคนแถวบ้านใครอยากจะบวชแล้วไม่มีสตุ้งสตางค์ที่จะบวชโครงการนี้บวชฟรีนะครับตลอดพรรษานี้เลยใครที่สนใจก็ติดต่อสมัครกันเข้ามาได้จะไปบวชกันที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่อาจารย์ไปจัดสอนคอร์สกรรมฐานเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เตรียมการนะครับใครอยากจะบวชก็บวชฟรีเลยโครงการนี้อาจารย์ก็จะร่วมบุญให้นะครับได้ไปเรียนวิชาไปเรียนพระกรรมฐานไปเรียน ในสายครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพงนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ตูมตามเนี่ยที่เป็นเจ้าวาดวัดพุ่มบำเพ็ญธรรมเนี่ยท่านก็เป็น สายหลวงพ่อชานะครับใครที่มาบวชก็จะได้เรียนพระกรรมฐานเรียนอะไรต่างๆนะครับให้เป็นบุญกุศลใหญ่ของตัวเองนะครับหนุนนำดวงชะตาตัวเองได้ดีทีเดียวใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ช่วยแนะนำกันไปนะครับไปบอกบุญไปเป็นต้นบุญนะเราเป็นต้นบุญที่จะบอกบุญใครอยากบวชพาเขาให้ได้บวชได้มาทนุบำรุงพระศาสนานะเป็นอานิสงส์ใหญ่ให้กับตนเองและครอบครัวดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ลัคนากรกฎมิถุนายน 2566 นะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วก็คือ2วันครึ่งนะครับก็ย้ายราศีแล้วแต่ตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะครับดาวจันทร์ก็มีตำแหน่งคุณภาพที่เรียกว่าจุลจักรถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับอยากจะทำอะไรในเดือนนี้นะครับชาวลัคนากรกฎก็ให้ลงมือทำได้เลยนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยดาวประจำตัวก็จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกถือว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเป็นจุดที่ส่องสว่างฉะนั้นคิดวางแผนสิ่งใดก็เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนพอกะหลังกลางเดือนเป็นต้นไปโดดเด่นสำเร็จสมปรารถนานะครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับจะเข้ามาเป็นราชาโชคอีกนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นราชาโชคจะส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาดาวพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคอยู่ในลัคนาด้วยจะสำเร็จสมปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับใครที่วางแผนอะไรก็ลุยได้เลยนะ การเงินนะครับในเดือนนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากเลยนะครับเนื่องจากชาวลัคนากรกฎเนี่ยเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่ต้นเดือนมาดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็มีตำแหน่งคุณภาพเป็นอุจจาภิมุขเรียกว่าน้องๆมหาอุดเลยนะส่องแสงทักสูงสุดตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 80% แล้วกันนะเสร็จแล้วพอกลางเดือนไปอีกดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินก็ย้ายราศีเป็นราชาโชคอีกนะครับถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะฉะนั้นเชื่อว่าการเงินในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยชาวลัคนากรกฎก็จะมีความคล่องตัวมีความสบายใจ มีโอกาสได้ลงทุนมีโอกาสได้ทำอะไรเพื่อเป็นไปเพื่ออนาคตนะซึ่งอาจารย์ไม่มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะถ้าเราไปลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างเพื่ออนาคตนะครับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะของการที่จะไปลงทุนทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะ ใครอยากจะทวงหนี้นะก็มีโอกาสทวงหนี้สำเร็จใครอยากจะเสี่ยงโชคก็ถือว่าโดดเด่นนะครับการเงินมีความคล่องตัวนะครับ การลงทุนนะครับชาวลัคนากรกฎเนี่ยสามารถเลือกลงทุนได้ทั้ง2แบบเลยจะเป็นแบบระยะสั้นก็ได้แบบระยะยาวก็ได้นะครับ ใครที่จะลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับให้เลือกลงทุนแบบระยะยาวนะครับจะทำกำไรได้ดีกว่าแบบระยะสั้นนะครับแล้วก็ให้เลือกลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะ infrastructure เทคโนโลยีการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์นะครับการค้าระหว่างประเทศพวกนี้ก็จะทำกำไรได้ดี คริปโตเคอเรนซีนะครับก็ให้มุ่งเน้น การลงทุนแบบระยะสั้นเท่านั้นนะครับอันนี้จะดีกว่าระยะยาวนะ ให้เลือกลงทุนสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะครับจีนรัสเซียญี่ปุ่นนะครับหรือในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อันนี้ก็จะทำกำไรได้ดีทีเดียวนะ ใครอยากจะทำธุรกิจตัวเองสร้างแบรนด์แฟรนไชส์อะไรต่างๆนะครับเดือนนี้ก็ให้เริ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจความเชื่อก็ได้นะครับเป็นความเชื่อเครื่องประดับตกแต่งเครื่องสำอางหรือความงามสุขภาพพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยจะทำกำไรได้ดีนะครับ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี QR code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยเนื้อหาสำคัญในเล่มนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อธรรมสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับให้เราเข้าใจทฤษฎีเนื้อหาข้อธรรมด้วยนะเมื่อเข้าใจแล้วนะสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกทางส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติจะบอกทีละขั้นตอนบอกรายละเอียดพร้อมคลิปวิดีโอโดยให้สแกน QR code ไปดูมีอาจารย์สอนนะครับเปรียบเสมือนอาจารย์สอนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะครับส่วนที่3เนี่ยเรียกว่าเป็นการสอบอารมณ์นะสอบอารมณ์การปฏิบัติต่างๆจะมีกลุ่มให้เข้ามาพูดคุยกันนะครับรวมไปถึงมาสนทนาในไลฟ์สดได้มาสอบอารมณ์กันทุกสัปดาห์เลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางที่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้ สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ การงานเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคารนะครับตั้งแต่ต้นเดือนดาวอังคารเนี่ยมากุมลัคนาอยู่นะกุมลัคนานั่นหมายถึงว่าอาจจะมีงาน เข้ามาแบบในลักษณะที่ทำให้เราเบื่อหน่ายนะเพราะว่าดาวอังคารมาเป็นนิดนะเป็นนิดอยู่ ในลัคนาของเราเนี่ยนะชาวลัคนากรกฎอาจจะมีความรู้สึก วุ่นหรือไม่สบายใจหรือมีความกังวลหรือเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะขยับขยายนะเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าวางแผนเอาไว้ก็ลุยได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าดาวส่งกำลังแล้วใครที่ยังไม่มีอาชีพเสริมรายได้เสริมใครยังไม่มีอาชีพมากกว่าหนึ่งนะก็ให้คิดแล้วก็ลุยได้เลยเพราะเวลาดาวส่งกำลังเราก็ต้องรีบทำตามไปเลยนะครับก็จะดีนะโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกการต่างประเทศนะก็จะสำเร็จสมปรารถนาดีจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาบริวารนะหรือใครที่จะไปเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวแทนนายหน้าพวกนี้ก็ถือว่าดีนะงานจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลพวกนี้ก็โดดเด่นทีเดียวนะจะได้รับความสนับสนุนนะโดดเด่นคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ต้องหาอะไรลุยลุยได้เลยนะครับทำอะไรใหม่ๆวิธีการใหม่ช่องทางใหม่ลุยได้ทันทีนะส่วนคนเป็นพนักงานประจำก็เน้นการนำเสนอ Presentation สนับสนุนนะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อกูลดวงชะตาด้านการงานนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เดือนนี้ก็ถือว่า ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับซึ่งต่างคนต่างทำก็มาจุนเจือกันนะความรักมันอาจจะไม่หวานชื่นเหมือน20 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ก็มุ่งหน้าทำงานเก็บเงินกันดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสไปพบเจอคนที่ถูกใจปิ๊งปังกันขึ้นมาอาจจะเป็นเพื่อนเคยคุยกันมาเคยรู้จักกันมานะแล้วก็บางคนก็อาจจะได้พบเจอคนที่มีฐานะดีกว่านะครับมาช่วยเหลือสนับสนุนให้สดชื่นสบายใจกันทีเดียวนะ สุขภาพนะครับ ชาวลัคนากรกฎในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเดินหายใจโรคไข้หวัดไข้หวัดคออักเสบต่างๆนะครับรวมถึงปัญหากระดูกและข้อนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังอาจจะมีการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนากรกฎให้ไปร่วมบุญซ่อมสร้างศาสนสถานนะครับเจดีย์ร้างวัดร้างเจดีย์ร้างเติมน้ำมันตะเกียงถวายประทีปโคมไฟจุดเทียนมงคลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อุทิศบุญ358นะครับเลขมงคลนะครับ เตรียมให้สำหรับความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครจะนำไปใช้เป็นวันเซ็นสัญญาไปวันเจรจาไปเป็นวันสมัครงานอะไรได้หมดหรือจะนำไป mix and match ไปเสี่ยงโชคก็ได้เช่นกันนะอาจารย์ก็ทำรายการเกี่ยวกับโชคลาภไว้ให้ด้วยนะครับกดที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิริอุดมกดที่ playlist แล้วดูที่หมวดโชคลาภนะก็จะมีรายการ วงล้อเสี่ยงทายมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวมี3รายการให้ไปดูกันแล้วก็นำตัวเลข mix and match ไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ ตัวเลขนะครับ16549ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390